สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับก๊อฟครับผมก๊อฟติงลี่เบสคาร์นะครับ วันนี้ผมเอา เจ้า Honda Civic สีดำนะครับ Civic หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปครับผม ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม ตัว เอฟ ซี นะครับ คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปครับผม สวยๆเลยเป็นไง ด้านนอกสวยถูกใจใครไหมสีดำเงาสวย มาเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ ไฟตาโฉบเฉี่ยวแค่ไหนดูครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวข้างนะครับ แม็กครับผม อ่ายางใหม่ๆเลยนะ แม็กยางใหม่ไฟเลี้ยวด้านข้าง ไฟตาโปรเจคเตอร์นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกครับผม อ่ากระจังหน้านะครับ สวย สีสวยๆเดิมเลยครับผม นี่ คันนี้ครับผมมาพร้อมกับราคา ที่บอกเลยว่าจับต้องได้แน่นอนสำหรับคนที่ชอบจริงๆนะ Honda Civic เอฟ ซี ครับผม คันนี้ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผม หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีจัดฟรีโอนประกันภัย ฟรีภาษีพรบครับผม คันนี้ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทครับผม ฟรีดาวน์ครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นไง คันนี้เป็นรีโมทนะครับผม มีรีโมทสองอันนะ อ่า ปึ๊บ ดูข้างในครับผมว่าจะสวยไหม นี่เปิดมาแล้ว เบาะหนังครับผม เบาะหนัง เบาะหน้าไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยมัลติ ฟังก์ชัน อ่า มี Cruise Control นี่ กระจกปรับซ้ายขวาไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เปิดฝาท้าย คันนี้ ปุ่มสตาร์ทนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราดูภายในกันบ้าง นี่เลย คันนี้ แอร์ ออโต้ จอมากับรถนะครับผม สวยๆ เกียร์ อ่า ออโต้นะครับผม นี่ เบรก มือเป็นเบรกออโต้ครับผม สวยครับผม อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสาย เร่งเสียง พูด Cruise Control อ่า เรามาดูดีกว่าว่าคันนี้วิ่งมาแล้วกี่กิโลครับผม กดปุ่ม Energy เข้าไปเลยปึ๊บ บอกว่าให้เราเหยียบเบรกปึ๊บ แล้วกดอีกทีนึง อึ๊บสตาร์ทติดแล้วครับผมนี่เป็นไง สวยไหม สวยไหมถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นี่สวยไหม บอกเลยว่าสวยมากนะคันนี้วิ่งมาเพียงแค่หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันกิโลครับผมสวยๆแบบนี้โฉบเฉี่ยวแบบนี้แหม Honda Civic นี้ก็บอกอยู่เนาะเบาะหนังทั้งหมดนะครับสี เนื้อนะครับผมเบาะหนังสีนมนี่เป็นไง ด้านหลัง สะอาดครับผมเป็นไงไฟ นี่มากับตัวรถเลยนะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราดูกันบ้างว่า ด้านฝากระโปรงเป็นไงบ้าง เปิด ห้องเครื่องจะสวยไหม ปึ๊บ สตาร์ทติดง่ายมากครับผม ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะอันนี้โปรโมชั่นมากมายครับผมจัดได้เต็มจัดได้เกินแน่นอนจัดเงินเหลือกลับบ้านขอแค่บอกครับผม นี่เครื่องยนต์เป็นไง ใจไหมเดิมๆเลยดูฝากระโปรง คานเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะน็อตไม่เคยขยับ ดู นี่ คานเดิมนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะครับผม เงียบมาก สวยมากอ่า ไปเดี๋ยวเราไปดูด้าน ฝั่งผู้โดยสารบ้าง ให้เห็นชัดๆว่า สะอาดสวยแค่ไหนนี่เป็นไงผู้โดยสาร ผู้โดยสารเป็นไงห้องผู้โดยสาร เย็นมากเลยนะ แอร์นี่เย็นฉ่ำมาถึงตรงนี้เลยแต่แอร์มีแค่เอ่อด้านหน้าเนาะแอร์ด้านหน้าแต่รู้สึกว่าเย็นฉ่ำมาถึงนี่ตรงนี้ครับเป็น นี่ สวยไหม นี่ เปิดดูครับผม แหมรถเดิมๆอย่างนี้สวยๆแบบนี้ถูกใจทักเข้ามาได้เลยติดต่อเข้ามาได้ครับมีเซลล์พร้อมตอบพร้อมให้คำปรึกษาครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนเพียงแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกิโลครับผมสวยๆเลยเป็นไง รถเดิมๆแบบนี้เลยนะสะอาดสะอาดมีอุปกรณ์ครบยางอะไหล่ครบยางปีใหม่นะครับ นี่ ผ่อนเพียงแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทครับผมฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยภาษีพรบฟรีทุกอย่างครับผม อ่าต่างจังหวัดจัดส่งรถให้ฟรี แต่มันสวยจริงๆเลยนะ Honda Civic เนี่ย Civic Honda Civic หนึ่งจุดแปด เอฟ ซี ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม อ่าสีดำ หากใครสนใจครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยสามารถดูรถได้ที่ติงลี่เบสคาร์ครับผมติด ติดขนส่งบางปูครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วพบกันใหม่ครับว่าก๊อฟจะมารีวิวคันไหนอีกสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนจ้าสวัสดีครับ